ต้องมีดอกไม้เลยสักดอก โลกนี้ก็สดใส ไม่ต้องบินข้ามฟ้าไปให้ไกล แค่มีดาวดวงเดียวกับรักอุ่นๆอ้อมแขนของคนรู้ใจ ที่ที่ธรรมดาก็เปลี่ยนแปลงไป ถ้าหากได้ไปกับเธอ
อรุณสวัสดิ์นะครับชาว Wherever ครับ เดือนนี้เมษายนแล้วนะ และน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดของปีด้วยเฮ้ยยังไหวกันอยู่ไหมครับ แต่ต่อให้ร้อนแค่ไหน ถ้าใจเราเย็นสักอย่าง เราคงยิ้มได้ คุณว่าจริงไหม วันนี้ผมขอเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆก่อนเลยนะครับว่า คุณยิ้มอย่างสบายใจครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ จำกันได้หรือเปล่าครับ
ทานโทษครับ พี่ครับ พี่ยิ้มอะไรครับ
อะไรคนมีความสุขกับชีวิตก็ผิดเหรอ วันนี้อากาศดี สิบแปด องศาเราควรจะยิ้ม
สิบแปดองศา
คิดมากได้ไหม เราอะเป็นไรไหมเนี่ยหน้าเหมือนตูดเชียว ฮะ
บอกตรงนะฮะพี่บอกตรงเลยครับว่าหน้าที่พี่กำลังเห็นอยู่เนี่ยฮะ
บ่องตรงเลย
มันคือหน้าปกติของผมครับ
บ่องตรงเครียดมากเลยอะหน้าเนี้ย
ใช่บอกตรงว่าเครียดมากครับ
เครียดเรื่องอะไรเนี่ย
ความจริงปัญหาที่ผมจะมาปรึกษาพี่นะฮะมันเป็นปัญหาระดับชาติฮะ
ระดับชาติเลย
ใช่ครับมันคือการวัดระดับความเป็นซุปตาครับผม
ขนาดนั้น
กับเพื่อนๆซึ่งทางออกมีทางเดียวคือผมต้องชนะ
อืม ชนะ
ชนะเท่านั้น
อ่าแล้วทำไมอยากชนะขนาดนั้นอ่ะ
ผมคิดว่าคนคนหนึ่งนะพี่เกิดมาครับควรได้ลิ้มรสสิ่งที่เรียกว่าชัยชนะบ้างพี่เข้าใจผมไหมเนี่ยพี่พี่เข้าใจผมนะ
โอเค โอเคโอเคโอเคใจเย็นๆใจเย็น
นะพี่นะ
หายใจลึกๆเข้าใจแต่ว่ามันเกี่ยวอะไรกับผมผมช่วยอะไรได้ครับ
ครับ เพราะผมจะไปแข่งเซิร์ฟไงครับพี่
อ่าฮะ
แล้วถ้าผมชนะนะฮะ สายตาทุกๆสายตาของสาวๆเนี่ยจะจ้องมองมาที่ผม
โอ้
เดี๋ยว ทำไมพี่
แล้วผมมาช่วยอะไรได้อ่ะ
พี่ช่วยอะไรได้ใช่ไหมครับเพราะว่าพี่มีความคุ้นเคยทางด้านทะเลครับผมและถ้าผมเกิดชนะขึ้นมานะครับผมก็สามารถไปบอกใครต่อใครได้ว่า
เออ เออ
ที่ผมชนะครั้งนี้นะครับต้องยกความดีความชอบให้พี่อ้นเท่านั้นเลยครับพี่อ้นเป็นคนสอนผมมากับมือเลยครับผม นะพี่นะพี่ช่วยผมด้วยนะครับ
เซิร์ฟระดับชาติเดี๋ยวต้องภูเก็ตใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ปะ
อ่ะ แต่พี่อ้นครับ Flow House Bangkok
ครับ
มันไม่ใช่ภูเก็ตนะพี่นะ
ก็ก่อนจะไปแข่งงานระดับชาติให้สาวกรี๊ดเนี่ยมันต้องซ้อมมันต้องฝึกก่อนไง
แล้วผมจะชนะแน่นะพี่
รู้สึกใคร
ลูกศิษย์อาจารย์อ้นครับ
ตามมา เชิญ แล้วลูกศิษย์ ถ้าคุณอยู่ในเมืองแต่อยากเล่นเซิร์ฟวันนี้ไม่ต้องไปไกลถึงทะเลกันแล้วนะครับ เพราะที่สุขุมวิท ยี่สิบหก ที่นี่คือ Flow House สถานที่ฝึกเล่นกระดานโต้คลื่นกลางกรุงเทพมหานครที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้คุณได้เล่นกระดานโต้คลื่นในบรรยากาศเดียวกับทะเลบนน้ำ สามหมื่น แกลลอน ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รับรองความปลอดภัยโดยการที่มีครูฝึกคอยดูแลคุณชั่วโมงละ สี่ คนต่อรอบครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกฝนให้มันเข้มข้นฝึกฝนให้เก่งซะก่อน
อ่ะครับ
แล้วเมื่อนั้นเมื่อเราแข่งเราจะชนะ และเมื่อเราชนะสาวจะกรี๊ดถูกต้องป่ะ
ใช่ใช่ใช่
พี่ก็เลยพามาที่สุขุมวิทนี่แหละที่นี่ชื่อว่า Flow House และนี่คือผู้ช่วยผมชื่ออาจารย์แซม
โลเฮา ผู้ผู้ช่วยชื่ออาจารย์แซม
ใช่ครับอาจารย์แซมครับน้อง Kacha ครับ
ผู้ช่วยอาจารย์แซมสวัสดีครับ
ทีนี้น้องมีเป้าหมายไว้แบบหวังสูงมากครับที่สำคัญคืออยากชนะและให้สาวกรี๊ดที่เขามีคำถามอยากถามอาจารย์เยอะมากอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยแล้วกันนะครับ
อ่าครับ ครับยินดีครับ
ผมเริ่มคำถามแรกเลยนะฮะอาจารย์ผมอยากทราบว่าไอ้
ครับผม
Flow House เนี่ยครับมันเหมาะกับคนประเภทไหนบ้างฮะ
เอ่อจริงๆก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะฮะเด็กๆก็ตั้งแต่ประมาณสักสูงประมาณสี่สิบสองนิ้วนะฮะไม่จำกัดอายุนะฮะส่วนผู้ใหญ่ก็จนไปถึงที่เรารู้ว่าร่างกายเราพอรับกับกระแสน้ำได้ครับ
อ๋อแล้วกีฬาประเภทนี้ครับเขานิยมที่ที่ไหนกันบ้างอะฮะ
เอ่อจริงๆแล้วกีฬาประเภทนี้มันเริ่มจากทางอเมริกาเขานะครับเขาสร้างขึ้นมาแล้วก็มีความนิยมแพร่หลายไปเรื่อยไปถึงออสเตรเลียเกาหลีดูไบแล้วประเทศเราก็เพิ่งเอ่อมาเริ่ม
โอ้
และสมมุติว่าเออไม่เคยเล่นเลยไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยไม่เคยแตะอะไรแบบนี้เลยเงี้ยครับอาจารย์คิดว่าเราเราจะ
อาจารย์อ้นครับตะกี้อาจารย์พูดว่าไม่เคยเล่นเลยนะอาจารย์นะ
เออผมพูดว่าสมมุติใช่ไหมสมมุติว่าเราไม่เคยเล่นเลยเงี้ยครับแบบคนทางบ้านคงจะมีหลายๆคนที่ไม่เคยเล่นเลยไม่เคยแตะต้องอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมผมรู้นะฮะใช่ไหมฮะก็ถามเผื่อ
อ๋อทำเพื่อ
ว่าถ้าเกิดไม่เคยเล่นเลยไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยจะเล่นกีฬาประเภทนี้ได้ไหม
เพื่อบ่อยเนาะ
<laughs> เล่นได้ครับเล่นได้ทุกท่านเอ่อเรามีมีผู้สอนนึงก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรา training กันอย่างดีนะก็จะมีการสอนทฤษฎีสักนิดหน่อยแล้วก็ให้เล่นเรื่องของ
ครับผม ครับผม
bodyboard ไอ้ที่เรานอนไปนะ body ก็คือเอา body ของเราเล่นไปกับน้ำเพื่อไปดูความแรงของกระแสน้ำว่าน้ำเนี่ยมันแรงแค่ไหนแล้วเราจะรับมันไหวไหมพอหลังจากที่เราคล่องเรื่องกระแสน้ำแล้วเนี่ยเราเราชินกับมันแล้วเนี่ยเราก็มายืน stand up board อย่างที่คุณ Kacha ถือไว้เนี่ยนะ
อ๋อ
เป็นลักษณะของ basic ของการ surf จริงๆในทะเลครับครับไม่ยากอะไรครับ
ไม่น่ากลัวจริงๆใช่ไหมครับ
ไม่น่ากลัวครับ
ไม่น่าอาจารย์ถามอาจารย์
เอ่อคุณอ้นคุณอ้นปกติเป็นโปรอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
อาจารย์กลัวเหรอ
โดย เท่าที่ทราบมา
โอ้โหอาจารย์
เออ
ข้อมูลดีมากครับ
เออ
โอ้โหสบายมากคือผมไม่ห่วงอะไรเลยผมห่วงน้อง
เอ่อ
คือน้องก็ต้องฝึกอีกเยอะฮะก็เลยพามาที่นี่ให้อาจารย์ดูแลเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขอให้อาจารย์โชว์ก่อน
อ่าครับยินดี
นะฮะไม่ต้องถึงผมให้เป็นผู้ช่วยผมโชว์ก่อนและให้ดูแลน้องผมนี่สบายมากอยู่แล้ว
อาจารย์ผู้อาจารย์ผู้ช่วยโชว์ดีๆนะครับนี่อาจารย์อ้นมาดูทั้งทีเลยนะครับ
โหสบายมากครับอาจารย์ไม่ต้องห่วงผมเลยนะครับผมเป็นห่วงน้อง
อาจารย์อ้นครับผมมีคำถามคำถามมาถามอาจารย์นะฮะ
ว่ามา
อาจารย์เคยเล่นแน่นะ
แรงมากนะคำถามนี้เป็นคำถามที่ไม่ให้เกียรติครูบาอาจารย์อย่างแรงอย่างนี้อย่าถามที่ไหนเลยนะครับคุณดูถูกผมมากนะฮะ อย่างนี้ไม่ได้คุณตั้งใจเรียนฝึกฝนให้ดีถ้าชนะค่อยว่ากัน
ครับ
ผมฝากดูแลด้วยนะครับ
ยินดีครับอาจารย์
ครับ
ไปฝึก
ครับไปไป
ไปฝึกสิไปสิเออ
ไปไปไปครับไปครับ
ก็ต่อให้ไกลเพียงใดไปไหนก็ไป กันมีเธอร่วมทางที่ไหนก็น่าอยู่ไม่ต้องนอน
เอาละครับต่อไปเป็นการฝึกเข้าสนามจริงกันแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนทางบ้านนะครับหรือคนที่มีประสบการณ์น้อยๆแบบนี้นะครับเราจะเริ่มต้นจากการฝึกยังไงครับอาจารย์
เราจะเริ่มด้วยการ ฝึกจาก bodyboard นะครับ
ครับผม
นอนลงไปเพื่อไปเช็คกระแสน้ำว่ามันแรงแค่ไหน
เอาละครับขั้นตอนที่สองหลังจากที่เริ่มรู้จักคลื่นแล้ว
ครับจาน
ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงกับมันเนี่ยนะฮะมาถึงขั้นตอนอะไรครับอาจารย์
ฮะ
เป็นการฝึกเรื่องของการยืนบน stand up board ใช้การทรงตัวเป็นหลัก
อาจารย์สอนว่าอะไรนะ
อยากก้ม
แล้วก็
ผมไม่รู้ตัวเหมือนกันอยู่ดีมันก็ลงมาเลย
ขออีกทีพูดครับขอฟังให้ดีฟังให้ดี
ครับ
หลักของมันคือเมื่อเหยียบบอร์ดแล้ว
อย่าก้มครับอย่าก้มมาข้างหน้า
อ่ะทวนสิ
อย่าก้มมาข้างหน้า
ครับเทน้ำหนักลงไปข้างหลัง
เทน้ำหนักลงไปข้างหลัง
ขาหลังเป็นหลัก
ขาหลังเป็นหลัก
ขาหน้าเป็นรอง
ขาหน้าเป็นรอง
โอเคครับ
เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปมั่งนะฮะ
<laughs> คิดถึงสาวๆไว้ ฝึกให้เจ๋งสาวตึม
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ อาจารย์ของผมฮะกำลังจะประกาศศักดาให้โลกรู้ครับว่า เขาคือสุดยอดเขาคือตัวจริงครับผม เพราะฉะนั้นฮะห้ามกระพริบตาจับตาดูให้ดีๆครับผม คุณอาจจะไม่ได้เห็นแบบนี้อีกแล้วครับ อาจารย์ เอ่อประธานโทษครับพี่อ้นครับ
ฮะ
ฝนจะตกอยู่แล้วครับ พี่ทากันแดดทำไมฮะ
ไม่ได้กันแดดอันนี้กันยุงครับคือว่าไม่ว่าจะมีแดดหรือไม่มีแดดนะยุงมันอยู่ทุกที่และที่สำคัญยุงเนี่ยนำมาซึ่งไข้เลือดออกต้องป้องกันตัวและอันนี้ไม่ใช่ครีมกันแดดเป็นสเปรย์กันยุงสูตรแป้งแห้งเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะป้องกันยุงได้ยาวนานหกชั่วโมงครับและที่สำคัญคือเราใช้ได้แม้ตอนที่เรามีเหงื่อด้วย
อ๋อ ครับ พี่อ้นครับ พี่เป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองดีมากๆเลยนะฮะ
มันแน่นอนอยู่แล้วน้องพี่ต้องเดินทางเลยใช่ไหม
อ๋อ
แต่เดี๋ยวจะพาน้องไปที่หนึ่งซึ่งที่นี่นะครับเป็นที่ของการดูแลสุขภาพเช่นเดียวกันเลยเหมาะกับน้องด้วย
นี่ถ้าผมดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงขึ้นมาผมจะชนะใช่ไหมพี่
เชื่อพี่เชื่อพี่
เชื่อพี่อีกแล้วไปก็ได้มา
ตามมา Gastronom เป็นร้านอาหารแนว modern funky และ eco art เปิดใหม่ล่าสุดภายในร้านตกแต่งในวัสดุรีไซเคิลในคอนเซปต์ความสวยต้องมาจากสิ่งแวดล้อมที่รับผิดชอบร่วมกันคำว่า Gastronom จึงหมายถึงศาสตร์แห่งการทำอาหารซึ่งที่นี่จะเน้นอาหารออร์แกนิกให้ความสำคัญกับสามคำก็คือดีสะอาดและมีคุณภาพดูได้จากเมนูที่เราสองคนสั่งในวันนี้นะครับก็คือ หนึ่ง Black Lip Aussie Mussel Spicy Tomato Sauce อร่อยด้วยซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นครับ สอง Spanish Ham Croqueta เป็นแฮมที่สั่งพิเศษจากประเทศสเปนเลยนะครับ และ สาม Bento Sandwich ทุกเมนูปรุงอย่างตั้งใจโดยเชฟรางวัลระดับเอเชียเลยครับ ฮันเชิญครับ มันเลย
เดี๋ยวก่อนได้ไหมครับพี่
ทำไมอ่ะไม่หิวเหรอ
ถามว่าหิวไหมมันก็หิวนะครับ
อ่าเชิญเลยครับจะมา
แต่ผมมีเรื่องคาใจอยู่เรื่องหนึ่งพี่
นั่นคือ เดี๋ยวจิ้มเลยเดี๋ยวจิ้มจิ้ม
พี่เล่นเป็นแน่เหรอครับ
เล่นอะไรเหรอ
ก็ที่เราไปเล่นกันมาตะกี้ไงพี่ เซิร์ฟอะครับ
ทำไมเหรอ ไม่กินเหรออร่อยนะ ไม่เคยเล่นครับ
นั่นไง พี่ พี่ไม่เคยเล่นแล้วพี่บอกพี่เป็นอาจารย์น่ะ
ก็ไม่ได้พูดนะครับคือเคยเล่นล่าสุดก็ เป็นเลื่อนหิมะที่ดรีมเวิลด์ครับ
ฮะ
โอเคป่ะ
โอเคก็ได้
<laughs> เอางี้ดีกว่ามาเข้าเรื่องเราดีกว่าตอนนี้เข้าวงการแล้ว
ใช่
เป็นศิลปินแล้วเป็นนักร้องแล้ว
ครับผม
ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ
เขาเรียกว่าเปลี่ยนจากตอนที่เราเป็นแค่เด็กนักเรียนธรรมดาเป็นนักศึกษาธรรมดาคนหนึ่ง
อืม ครับ
ตรงที่ว่าพอเราเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว มันมีอะไรที่เราต้องรับผิดชอบเยอะกว่าเดิม
อืม
แล้วทุกๆครั้งที่ออกไปทำงาน เราจะต้องไม่ทำให้งาน มันดูไม่ดีทุกๆครั้ง
อืมอืม
เพราะว่า แน่นอนคนที่จ้างเราเขาต้องหวังงานที่เป็นผลงานคุณภาพออกมาอยู่แล้ว
ครับผมเขาคาดหวังเราอยู่แล้วแต่ว่าเข้ามาในวงการใช่ไหมมันต้องเจอเรื่องข่าวเรื่องอะไรอยู่แล้วน้องรับได้เหรอเนี่ย
ใช่ ผมทำใจไปแล้วนะ เพราะว่า
อืม
มันเป็นเรื่องปกติว่าพี่
อืม
การที่เราจะเข้ามาในวงการนี้ มันจะต้องมี เขาเรียกว่าข่าวทั้งข่าวจริงแล้วก็ทั้งข่าวไม่จริง
อืมฮึ ครับ
เข้ามาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องธรรมดา
โดนอะไรไปบ้าง
ก็ เอาง่ายๆเลย ออกจากบ้าน
อืม
เอ เอฟ มาใหม่ๆ ช่วงแรกก็จะโดนข่าวที่เรียกว่าคู่จิ้น
อืม เนี่ยแหละข่าวนี้แหละคู่จิ้นกับน้องเต๋าเป็นไงบ้างเนี่ยน้อง
ใช่ครับ ก็ น่าจะเป็นเพราะว่า ตอนอยู่ในบ้านด้วยมั้งครับ ตั้งแต่ตอนเราอยู่ในบ้านด้วยกันใช่ไหมพี่ ก็คือจะสนิทกันยิ่งผ่านไปแต่ละวีคแต่ละสัปดาห์
อืม
คนเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลง
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราไม่รู้จะไปคุยกับใครคุยกับกำแพงคุยกับฝาบ้านมันก็ไม่ใช่
เออแต่ ก็เลยเป็นข่าวกับน้องเต๋า
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้เคลียร์กับข่าวนี้ไปหรือยังอ่ะ
ผมว่า มันมันคือการเคลียร์แต่แรกแล้วนะพี่ก็คือ
ครับผม
ต่างคนต่าง ยืนยันชัดว่าคือเพื่อนกันนี่คือมิตรภาพของเพื่อนกัน
ครับผม แต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะของการเข้ามาก็จะเจออะไรแบบนี้ให้เราไม่สบายใจเพราะว่าเราถูกจับตามากไงก็เลยกลายว่าปีนี้ปีนี้ที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้ด้วยเนี่ยเป็นปีทองของน้อง
ใช่ ครับ ใช่
เข้าชิงรางวัลอะไรมากมายไปหมดจำได้ไหมเนี่ย
เอาจริงๆเลยนะพี่ผมผมจำได้ไม่หมดนะครับ
เออจำได้ไหม คชาในชีวิตของคชานี่เคยชนะอะไรมาบ้างไหม
เคยชนะอะไรมาบ้างไหม
เคยประกวดชนะเคยเข้ารอบชนะเคยชนะอะไรบ้างไหมรางวัลอะไรบ้างที่เคยได้มา
ในความคิดของผมนะฮะคำว่าชนะจริงๆอ่ะ ผมจะบัญญัติขึ้นมาเอง ผมจะแบบ ไม่จำเป็นว่าชนะจะต้องเป็นที่หนึ่งเว้ยไม่ใช่
ของการประกวดอะไรก็แล้วแต่อืม
ใช่อย่างเช่นการได้เข้ามาบ้านอ่า True Academy Fantasia บ้าน เอเอฟ อะ
ครับผม
เข้ามา ยี่สิบสี่ คนนั่นคือจุดแรกคือผมชนะใจตัวเองละ
อืม
เพราะว่าใจตัวเองหวังไว้ว่าฉันจะต้องมาเป็น ยี่สิบสี่ คนนี้ให้ได้
อืม
เพื่อเข้ามาอยู่ในบ้านเพื่อจะมาเรียนรู้เพื่อจะมาฝึกฝน
ครับผม อืม
แค่นั้นผมชนะแล้ว
อืม
สำหรับตัวผมไม่จำเป็นต้องได้ที่หนึ่ง
ครับผม
เสมอ
ซึ่งโอเคเราเข้าใจตรงกันว่าการได้ที่หนึ่งมันมักจะได้โอกาสที่ดีที่สุดเสมอแต่ถ้าเราไปไม่ถึงตรงนั้นคชาได้ที่สองรู้สึกยังไง
ผม รู้สึกยังไงที่ไม่ได้ที่หนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับผม
ผมคิดว่าทุกๆตำแหน่งที่ได้จะมีช่องทางหรือมีโอกาสของ ตัวมันอยู่เสมอ
อือฮึ
เพราะแน่นอนว่า อย่างที่ใครเคยบอกไว้ว่ามันไม่มีทางตัน
อือฮึ
ทุกๆปัญหาหรือทุกๆตำแหน่งที่เรายืนน่ะจะมีช่องทางให้เรา ก้าวเดินไปเสมอ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณหาเจอหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อือฮึ เราเปิดตาหรือเปล่าด้วย
ใช่
อย่างที่พามาร้านอาหารร้านนี้นะครับเจ้าของร้านชื่อคุณโบเป็นแชมป์ระดับเอเชียเลยนะครับคือถ้าเป็นคุณโบและเป็นแชมป์ระดับเอเชียเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปก็คงคิดว่าทำร้านได้ใหญ่ดีไหมทำร้านใหญ่ๆไปเลยดีกว่าให้ใหญ่ที่สุดหรือว่ายิ่งใหญ่มาก
ครับ
แต่ว่าเราต้องยิ่งใหญ่ที่สุดไปเพื่ออะไรครับถ้าความสุขของเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นความสุขก็คือความสำเร็จ จริงไหมถ้าคุณไม่ได้มองถึงว่าชัยชนะคือความยิ่งใหญ่แต่ความสุขคือความสำเร็จระหว่างทางคุณจะได้เป็นแบบนี้ เพลงของคุณก็เหมือนกันมีเพลงเกี่ยวกับเรื่องของ
อ่าใช่
ความพ่ายแพ้ความยอมแพ้ชื่ออะไรนะเพลงอ่าเธอผู้ไม่แพ้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ฮะ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
แม่
ชื่อเพลงอะไรนะครับ
ไม่เคยแพ้ฮะ
มันร้องยังไงครับ
จะล้มลงไปกี่ที จะแพ้เท่าไรไม่คิดจะกลัว คอยบอกตัวเองลองให้รู้ไป จะล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว จะลุกขึ้นเติมต่อฝันอันยิ่งใหญ่ แค่ไหนเราไม่ท้อ
คุณร้องเพลงเพราะดีนะผมชอบจังเลยอ่ะเพลงนี้ตอนนั้นที่แต่งขึ้นมาเนี่ยคชาตอนที่ร้องคิดอะไรอยู่ครับ
คิดอะไรอยู่ใช่ไหมครับผมว่า
อืม คิดถึงใครอ่ะ
เพลงไม่เคยแพ้ใช่ไหม
อืม
ผมว่ามันสำหรับผมอะมันคือเพลงปลุกใจเพลงหนึ่งทำให้ทุกๆครั้งแบบเฮ้ยเราเรานอยหรือเรา
อืม
หมดกำลังกับหมดกำลังใจหรือเรากำลังเบื่ออะไรสักอย่างพอฟังเพลงเพลงนี้มันทำให้แบบ
อืม
เฮ้ยกว่าจะมาตรงนี้ได้มันไม่ได้ง่ายมีคนอีกตั้งหลายคนที่อยากจะมาตรงนี้แล้วเขา
อืม
กำลังเขายังไม่พอที่จะมาถึง
อืม
หรือโอกาสเขายังไม่เหมาะที่จะมาถึงแล้วมาถึงแล้ว
อืม
ทำไมเราทิ้งขว้างโอกาสที่เราได้รับมาง่ายๆวะ
อืมด้วยคำว่ายอมแพ้หรือท้อแท้
ใช่ มันผมว่ามัน มันดูไม่ให้เกียรติตัวเอง
ถ้างั้นถามน้องเลยว่าคำว่าชนะกับคำว่าสำเร็จ อันไหนสำคัญกว่ากัน
สำหรับตัวผมเองนะครับ
อืม
ผมคิดว่าคำว่าสำเร็จ
อืม
เพราะเพราะบางครั้งอะ คำว่าชนะเราชนะมาแล้วก็จริงอะ
อืม
แต่เราชนะมาเพื่ออะไร
ครับ
เราไม่มีจุดมุ่งหมายเราแค่ ตั้งเป้าหมายว่าฉันต้องชนะฉันต้องชนะฉันต้องชนะแต่พอชนะมาแล้วไม่รู้ชนะเพื่ออะไรแต่คำว่าสำเร็จคือเราต้องมีจุดมุ่งหมายอยู่ในใจอยู่แล้วแล้วเราทำจุดมุ่งหมายนั้นให้สำเร็จซึ่ง จุดมุ่งหมายคนเราใหญ่เล็กไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ทุกๆคนที่ไปถึงจุดมุ่งหมายเขามีความสุขนะ
เพราะฉะนั้นในบางสนามเราอาจจะไม่ชนะแต่เราก็สำเร็จคุณว่าจริงไหม วันนี้ตอนบ่ายสองก็คงจะร้อนมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณสำเร็จและคุณมีความสุข ยิ้มกันเถอะนะชาว Wherever ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่ายสองมา
คิดถึงเธอในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสายคิดถึงเธออีกทีสักช่วงบ่ายสองได้แอบมองถึงตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้ว เที่ยงคืนยังหวั่นไหว แค่เธอคนเดียวแสนยิ่งใหญ่เธอรู้สึกไหม ว่าฉันรักเธอ หมดใจ